ปน,นะคะครับการช่วย้ตงงานในวิธีจริงๆแล้วก็เป็นโครงการต่อเนื่องครับที่มหาวายทายลัสไทรมิราหรือว่ามศทนีร่วกับสปรครัที่จะมีแนคิดสำคัญที่จะผลิตสื่อนะครับสื่อเรื่องของการในการสอนหรือแมรร้แต่สื่อที่สร้างสารรค์ครับเพื่อที่จะกระตุน้นแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจไมว่าจะเป็นให้กับครู ผู้สอนในโรงเรียนในสังกัดสพทกลับทางนักเรียนครับระดับมัธยมต้นและมัธยมปลายครับในส่วนของครูเองนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยสวทผาธรรมธิราชเองก็เรามีสํนนยยานักเทคโนโลยีการศึกษาครับที่จะให้ความรู้หรือว่าฝึกอรรบรมเรื่องของการจัดทําคลิปดิดโอหรือสื่อการเรียนการสอนซึ่งเป็นภารกิจหลักของมหาวิทยาลัยอยู่แล้วนะครับในส่วนของเด็กเองเนี่ยเราก็เลยเห็นความสําคัญครับที่อยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กวยการผลิตสื่อต่างๆตามแรงบันดาลใจของเขาครับภายใต้โครงการยุวชนสายฝัน ซึ่งสื่อเหล่านี้ครับเด็กมต้นและมปลายเนี่ยตายทุกเรื่อต่างๆที่อยู่ในเครือสปอทเนี่ยก็จะมาเข้าร่วมโครงการแล้วก็ผลิตหนังสั้นครับนะที่สร้างจากแรงบันดาลใจของตัวเองโดยผ่านข้อสังเกตรหรือข้อคอมเมนต์จากคนในวงการบันเทิงไม่วาจะเป็นผู้กำกับนะครับหรือว่าผู้ที่อ,อยู่ในแวดวงของการจัดทําหนังสั้นนี่แหละครับเพื่อให้เขาได้เอาไปพัฒนาแล้วก็สร้างสื่อตามแรงบันดาลใจของเขาครับ ก็มาจากก็บอกว่าความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีเนี่ยนะครับกับการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็สร้างบุคลากรหรือสร้างแรงบันดาลใจที่จะให้คนเหล่านี้สามารถเข้าใจแล้วก็เรียนรู้วิธีการผลิตสื่ออย่างถูกต้องแล้วก็เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ของครูเองเนี่ยก็ผลิตสื่อเพื่อที่จะใช้ในการเรียนการสอนของนักเรียนเองเนี่ยก็ทําให้เขาได้อ่าอยากจะมีแรงบันดาลใจอาจจะเป็นเรื่องของแรงอ่าในวงการบันเทิงครับที่จะสามารถผลิตสื่อหรือหนังสั้น ทำคอนเทนต์ต่างๆที่ตัวเองเนี่ยสนใจอย่างสร,ร้างสารรค์อย่างถูกต้องครับกิธีการมห,ห,ห,หลักก็คือว่าเราจะมีการเอาอบรมก่อนครับโครงการแรกเนี่ยเราจะอบรมครูที่อยู่ในโรงเรียนในเครือสพทเนี่ยมาอบรมที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมธิราชโดยฝึกแนะแนววิธีการการจัดทําคลิปต่างๆในเรื่องของเนื้อหาทางวิชาการแล้วก็การปฏิบัตินะครับในส่วนของเยาวชนเองเนี่ยเราก็จะมีการแบ่งตามภูมิภาคต่างๆ5ภูมิภาคให้เด็กในสังกัดโรงเรียนสพทเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการได้ จัดทาเราให้โจทย์เขาครับว่าให้เขาสร้างหนังสั้นหรือคลิปวิดีโอเนี่ยจากแรงบันดาลใจของเขาแล้เด็กเหล่านี้ก็จะไปทํากันบ้านครับแล้วก็เอามาส่งเข้าเข้ามาให้ในโครงการพิจารณาแล้วก็จะประกวดวันนี้ก็เป็นเรื่ององการให้รางวัลกับโรงเรียนหรือว,ว่าเด็กๆที่ผลิตคลิปได้ก็ได้เข,เข้าตากรรมาการครับ ล้วก็จะคัดเลือกจากโรงเรียนในเครือสพทก่อนนะครับแล้วก็เด็กใน2ระดับมัธยมต้นม .1 ถึงม .3 ครับแล้วก็มัธยมปลายม .4 5, 6, ี่ถึงม .6 โดยให้เด็กเหล่านี้ครับที่มีความสนใจครับก็ราสากับทางเรียนในเครือสพทด้วยส่งรายชื่อเข้ามาแล้วเราก็จะจัดอบรมให้จะมีทั้งออนไซต์ site, แล้วก็ออนไลน์ line, นะครับให้เด็กได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้แล้วก็ไปทํากันบ้านตอนนี้ก็คือเหมือนการตรวจกันบ้านครับแล้วก็ดูว่ากันบ้านไหนที่เข้าตากรรมาการก็จะเป็นการมอบรางวัลในวันนี้ครับ ถูกต้องครับบุคลากรทั้งครูแล้วก็บุคลากรที่เกี่ยวข้องแล้วก็นักเรียนด้วยครับก็เราต้องการจะสร้างแรงบันดาลทั้งสองส่วนครับเป็นประเภททีมครับเราประวกวดเป็นโรงเรียนสมทบประวกวดแต่แบ่งเป็นระดับครับมาต้นกับมาปลาย อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องผมเองเนี่ยก็ต้องขึ้นกับผู้ทรงคุณวุฒิครับซึ่งมีความรู้มีความเชี่ยวชาญในด้านของการผลิตหนังสัง้นก็ดีหรือคลิปวดีโอสั้นๆก็ดีเนี่ยเข้ามาดูแล้วก็ก่อนหน้าก็จะมีการสอนแล้วก็แนะแนวครับส่วนเด็กเนี่ยก็จะ,ะจับเระเนสาคัญไปแล้วก็ผลิตสื่อโดยตัว่ากรรมการก็ดูว่าคลิปวิดีโอที่สร้างสารรค์แล้วก็ตอบโจทย์ครับก็คือเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจครับ โอพอสมควรเลยครับแล้วเท่าที่ทราบเราแบ่งไปตามภูมิภาคต่างๆนะครับภูมิภากษ์ประมาณ30โรงเรียนแล้วก็คัดมาจนได้หัวกะทิครับแล้วก็จะมาดูผลงานในวันนี้ครับว่าใครที่ผลงานเข้าตากรรมการบ้างครับครับรางวัลนี่มีกี่ประเทครับพ่อรางวัลในเรามีทั้งหมดห้าประเภทศนะครับก็คือในเรื่องของตัวผู้ชนะทั้งหมดห้าูมิภาคครับครับตามภูมิภาคเลยครับแล้วก็ตามระดับหมอต้นหรือหมอปลายครับ ก็ต้องบอกว่าในโลกปัจจุบันครับสื่อดิจิตอลนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจําวันแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้วิธีการที่ถูกต้องในเชิงวิชาการในการผลิตสื่อนะครับผลิตสื่อก็ดีผลิตคอนเทนต์ก็ดีเนี่ยโดยเฉพาะในการสร้างรงบันดจให,ให้กับทุกคนที่ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์มือถือก็สามารถทำคลิปวิดีโอแล้วเนี่ยนะครับทำให้อย่างถูกต้องแล้วก็ให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์สิ่งที่เขาต้องการด้วยก็ทําให้ฝันเขาเป็นจริงครับ ก็ตอนนี้เป็นโครงการแรกครับเดี๋ยวเราก็ดูพิจารณาประเมินจากว่าถ้าเกิดโครงการที่ประสบความสำเร็จก็น่าจะมีในแบบต่อไปครับในส่วนของเว็บไซต์ครับ website, ทีเชอร์ทีโชว์กับจัลส์แรกก็สพขในโอเบกชานาลพี่แมากครับครับ Welcome to Star Society